สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล คลิปวิดีโอนี้พาคุณผู้ชมมาดู งานปูคอนกรีตนะคุณผู้ชมนะ ปูคอนกรีตครับ อยู่กันกับ SP คอนกรีตอุบลคุณผู้ชม อันนี้เป็นWRITGEN นะครับ เป็นรถปูคอนกรีตนะ ไม่ค่อยได้เจอครับ เป็นครั้งแรกครับสำหรับช.วัชรพลเอง ที่ได้มีโอกาสมานำเสนอ ในส่วนของ รถปูคอนกรีตนะคุณผู้ชมนะ นู่นครับปูมาตั้งแต่ ตอนเช้านะคุณผู้ชมนะ ตั้งแต่ตอนเช้าปูมา น่าจะได้ประมาณ100 เมตรแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้มีรถขุดล้อยางนะคุณผู้ชมนะ เอาไว้คอยตักคอนกรีตหรือว่าซีเมนต์นะครับ ตักลงมา ก็ใช้รถดำเลยครับ เอารถดำ ดำคอนกรีตลงแบบนี้เลย แล้วก็เอาแมคโครตักนะครับ แมคโครใหญ่ไซส์200คุณผู้ชมวอลโว่นะครับ นี่คือ อีกหนึ่งทีมงานครับที่ ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องคอนกรีตนะ ตามชื่อบริษัทครับ SP คอนกรีตอุบลคุณผู้ชม ลักษณะของการปูก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าด้วย วันหนึ่งเห็นทางหัวหน้าบอกว่าปูไปได้ประมาณราวๆ300 ถึง 400 เมตรนะครับ2 ถึง 3หรือถึง400 เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความต่อเนื่องของงานส่งปูน โอ้ดันไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม โอ้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ Volvo EW205D ครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็น ความอเนกประสงค์ของรถขุดล้อยางนะ บุกี้ก็ใช้เป็นแบบใบมีดครับแบบฟันเรียบๆ ลูกพี่เสื้อส้มนี่คือคนที่คอยคุมการทำงานของ รถปูคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวให้ดู รถขุดล้อยางไปพลางๆก่อนคุณผู้ชม ลักษณะของตัวรถคล้ายๆกับรถกัดนะ รถกัดรถลีนะครับ ก็มี roller ด้านล่าง4ตัว เป็นล้อแทร็กแบบ4ล้อนะครับ ความหนาก็อยู่ประมาณสัก20ถึง25เซนติเมตรได้ครับโดยประมาณ20ถึง25เซนติเมตร แล้วก็ด้านหลังนี่คือคนที่ทำให้เรียบนะครับทำให้เรียบ ทำให้เรียบแล้วก็ทำให้เสมอกัน ส่วนตรงนี้ก็คือนะครับหิ้วปูนไปใส่ขอบที่มันไม่เต็มนะคุณผู้ชมนะนี่นะครับ โอ้ตรงนี้มัน มีล้อยางครับล้อยางเอาไว้ เป็นตัวรับแรงกระแทก แล้วก็เป็นกระบะใส่ปูนครับเวลา รถ10ล้อหรือว่า6ล้อใหญ่นะครับมาดั้มลงตรงนี้ ก็จะ ให้เจ้า 205D นะครับเป็นคันที่คอยตัก โอ้ตรงนี้มันปูได้ ความกว้างในการปูนี่ก็ประมาณ 2 เมตรนะครับอาจจะไม่ถึง คุณผู้ชมเดี๋ยว เรามาดูครับเรามาดู10 ล้อเขาเอาปูนมาลงนะครับ จัดให้ชมแบบเรียวๆคุณผู้ชมไม่ตัดต่อนะครับให้ชมแบบเรียวๆไปเลย นี่หนึ่งกระบะ นี่น่าจะเป็นกระบะ น่าจะเป็นยางตันนะคิดว่านะครับ ที่ผมคิดว่าเขาน่าจะพัก ระบบไฮดรอลิกน่าจะร้อนนะครับอากาศร้อนจัด ประกอบกับการทำงานนะครับที่ ใช้พละกำลังเยอะนะ มาแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว เอาแล้วคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แหละครับคร่าวๆเพราะว่าตอนนี้พักแล้วครับ พักเครื่องจักรก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูเจ้าล้อยางเขา ลงปูนนิดนึงแล้วก็ จะตัดคลิปจบแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ดันไปอย่างนี้แหละครับ <laughs> โอเคผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาแล้วครับ